โอ้ เป็น น่าจะยี่สกไทยนะครับมัน แรงผิดปลาปกติ ก็มาดูกันว่าเป็นยี่สกไทยหรือกระโห้แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นยี่สกไทยนะครับเพราะว่าเร็วเร็วมาก ปิดแรกเร็วมาก
เบื้องหลังอันนี้เบื้องหลังอันนี้เบื้องหลัง
คันยาวเท่าไหร่ครับพี่
1 เมตร 30เอาไปนู้นดีกว่าจะได้ไม่เข้าแพ มาอยู่นี่มันลอดเข้าแพ
ไปสวิงตามไปลงไป อากาศดีมากอ่ะ
ไม่เหมือน2-3 วันที่ผ่านมาแม่โคตรหนาวเลย
บรรยากาศ อากาศดีมากครับปลากินดีมาก
สายหน้าเล็กนะครับสายหน้า8 ปอนด์ โหลดด้วยนะครับเล่นแรงมากไม่ได้ มาดูระบบการทำงาน
ย้อนแสงไว้
ไม่แล้ว
ตัวนี้ใหญ่ครับ ยังจะหลุดบ่อยๆถูกเจ๊งอ่ะ
ไม่ใส่อะ ใช่
คันค่อนข้างจะสั้นนะครับแขนเราเนี่ย คือต้องทำหน้าที่เหมือนเป็นโคนคันไปในตัวด้วยครับการเล่นลาสเนี่ยครับจะลงแขนเต็มๆเลย เหนื่อยนะครับ บอกได้เลยว่าสนุกและเหนื่อยปลาตัวเล็กๆเนี่ยยังอัดเมื่อยนะครับปลาไซส์เนี่ยไม่ต้องกลัวปวดแขนแน่นอนนะครับ ครับอัตราทดของรอกนะครับ 3.6 ต่อ 1 รอกนะครับ กำลังสวย ครับวันนี้เราใช้ ปลาย เป็นปลายตัวแข็งนะครับเบอร์5นะครับ เรืองแสงนะครับตัวนี้ สายนี้ลอกสายหลักนะครับเป็น PE 0.6 สายหน้านะครับสายชิ่งผมใช้เป็น สาย8 ปอนด์โหลดนะครับยี่ห้ออะไรอย่างจำไม่ได้เหมือนกัน ช่วงเวลาเย็นๆนะครับปลาพวกนี้กินเป็นเวลานะครับวันนี้ก็ลองนั่งตกอยู่ ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ เขาจะมากินในช่วง เย็นๆเนี่ยหลายครั้งมากนะครับที่ตก มันจะเป็นจุดเดิมนะครับจุดท่าน้ำ ที่ล้างกระป๋องเหยื่อล้างข้าวนะครับ หลังจากลูกน้องเนี่ย เขาจะมาเอา กระป๋องข้าวนะครับของหมาเนี่ยล้างนะครับทำความสะอาดปลาพวกนี้ก็อาจจะแบบมารอเก็บกินนะครับด้วยพฤติกรรมเขาจะเข้ามาทุกวันใครอยากตกพวกนี้ก็ลองมานั่งเฝ้าในบริเวณ หน้าท่านะครับจุดที่ โอ้ เมื่อยนะครับเมื่อย ได้ลมมาก
ใครวะ พี่จำมาเหรอ
พี่
นะ
เอาให้ขึ้นก่อนพี่ผมเป็นหน่วยช็อตดีกว่า
สวิงพร้อมครับสวิงพร้อม
ครับ ครับปึ๊กที่ผมอย่างเงี้ย
โดนด่าแน่นอนเนี่ย
ยี่สกไทย
ตัวเดิมนะ
ใหญ่ ใช้ได้เต็มเลยนะไม่ใช่
หน้าที่
ปลาพวกนี้มีอยู่เยอะมากนะครับแต่ถ้าเป็นพวกชิงหลิวหรือว่า ชุด spinning ชุดอะไรเล็กๆนะครับ เอาไม่ขึ้นนะครับผมบอกได้เลยว่า อย่าง safety นะครับถ้า safety สั้นๆนี่หมดสิทธิ์นะครับพวกเนี้ย เขาจะวิ่งจนเลยครึ่งบ่อเลยระยะไปแล้วนะครับถ้าจะมีใครอยากได้พวกเนี้ย safety นะครับยาวเกินครึ่งบ่อไปนะครับถึงจะเจอตัวพวกนี้นะครับ
คุณครูเอิญ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ไง
ไม่ได้อาบน้ำเลย
ชื่ออะไรอ่ะ
มึงอะน้องชื่ออะไรครับเด็กช้อนปลาครับ
อืม
นะเด็กช้อนปลาเมื่อวานมันมีเด็กช้อนปลาคนนึงบอกจะมาพอเมื่อวันซืนเด็กช้อนปลามันบอกมันก็จะมา เพื่อนไม่ยอมโดดน้ำกูจะถีบมึงโดดน้ำยังไงเหี้ยไม่ต้องให้ชองโดดหรอกกูถีบมึงโดดเอง
เหนื่อยมากนะครับ
มันบอกมันจะยันกูเว้ยแล้วมันจะกลับบ้านเลยอ่ะเอา
ฮะ
มาแล้ว
ดิ
ไม่ยอม
มาแล้ว
สวยวะ สวย ปลาหรือเมียไม่รู้ ไม่ได้ว่า มีแบบ
นี่ปลาช่อนใช่ปลาช่อน
ไอช้อนแอฟริกา
นั่นแอฟริกาฮะ
ใช่ครับ
ปลาช่อนแตง
เออตัวนี้สีไม่เหลืองนะ
ปักหัวเลย
ไอ้ที่หนุ่มช้อนไม่เข้านะมึงเอ้ยไอ้เหี้ย
เนี่ยที่พัก
ใหญ่ตัวเมื่อกี้
ไปเอาโฟมดำมาลองหน่อยนะครับ
ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้
10 โลแล้วไปกัน
ต้องหยอดตาไว้
อ๋อปลาเต็ม ปลาโดนมาเต็มถัง
ครับผม
ตาแดงเลย
ครับ
ครับ Ikada
แหมเพื่อนเล่นแล้วห้าว
โอเค อ๋อ